ครับสวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับช่างเมธ DIY นะครับวันนี้ช่างเมธ DIY จะพาไปดูวิธีการเปลี่ยนลูกบิดนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับ ครับนี่นะครับลูกบิดที่เราจะมาเปลี่ยนนะครับก่อนอื่นเราต้อง แกะดูก่อนนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์มันก็มีแค่นี้นะครับ อันนี้คือตัวถอดนะครับที่เขาแถมมาให้นะครับเราจะใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้ถอดนะครับ ถอดลูกบิดตัวนู้นนะครับ ครับนี่นะครับวิธีการถอดนะครับมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ เราใช้ตัวนี้ทิ่มนะครับที่เขาแถมมานะครับ เนี่ยมันจะมีมันมีสลักอยู่ กดแล้วก็ดึงออกนะครับ เนี่ยนะครับมันจะออกง่ายนะครับครับตัวนี้เราก็หมุนออกเลยนะครับ เนี่ยหมุนออกเสร็จแล้วมันก็จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ ขันน็อตออก เนี่ยครับขันขันน็อตออกเลยนะครับ นี่ครับขันน็อตออกเสร็จแล้ว มันก็จะมีสลักแบบนี้ ดึงออกเลยนะครับ ตัวนี้มันต้องสลักดึงตัวนี้หน่อยนะครับ แล้วก็ดึงออก ดึงออกไปข้างหน้าเลยนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาเอาตัวนี้ออก ขันเกลียวออกนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับส่วนตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ก็จะมีสลักทิ่มอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ดึงออกเลยนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นเกลียวหมุน แค่นี้นะครับ เวลาเราใส่เวลาเราใส่นะครับเราใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ใส่ตัวนี้ มันจะมีเดย เนี่ยเวลาเราสวมเข้าไปนะครับเนี่ยนะ มันจะมีเดยตัวนี้ เราต้องเอาตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับให้มันได้เข้าล็อกนะครับ เนี่ยมีสลักของมันอยู่นะครับ เนี่ย เนี่ยครับเวลาเวลาเราเข้าไปนะครับเอาเข้าไปให้มันเข้าตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องบนช่องล่างนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับไอตัวนี้มันจะมีสลักเข้าไปนะครับ จะเข้าแบบนี้อย่างเดียวไม่ได้นะครับ มันต้องเข้าไปให้มันได้อย่างแบบนี้นะครับมันจะเข้าล็อกกันนะครับ วิธีการใส่ก็ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปนะครับ นี่ครับแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ นี่นะครับบิดแล้วมัน เวลาใส่ไปแล้วมันจะมีฝา ฝาตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เอาฝามาปิดนะครับแล้วก็ใช้น็อต น็อตที่เขาแถมมาสองตัวนะครับขันเข้าไป ขันเข้าไปนะครับตัวไอ้ตัวตัวตัวนอกนี้เราขันที่หลังก็ได้นะครับ นี่ครับขันเข้าไปแบบนี้ครับ ส่วนตัวนี้เราก็มาขันน็อตเข้าไปอีกทีนึง ให้มันได้นะครับ น็อตที่เขาแถมมานะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็เอามาอัดให้แน่นหน่อยนะครับ ส่วนมากตัวนี้มันจะหลวมนะครับเวลา เวลาลูกบิดมันติดหรืออะไรมันหมุนไม่ได้นะตัวนี้มันจะหลวมนะครับ แล้วเราก็มาใส่ฝาหมุนเข้าไป แค่นี้นะครับ ตัวนี้ก็มาล็อก ใส่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับวิธีการเปลี่ยนลูกบิดง่ายๆนะครับ เปลี่ยนเองก็ได้ครับไม่ต้องง้อช่างนะครับซื้อมาเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ ครับนี่นะครับพอเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องช่างเมธ DIY นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้เราไว้ก่อนครับผม